ในวันแถลงข่าววันนี้นะฮะ <coughs> เป็นที่ทราบดีนะฮะ อี เอ็ม ซี เนี่ยเราทำงานทางด้านก่อสร้างมาตลอดนะฮะระยะเวลาที่คุณธนีได้เรียนแล้วเนี่ยนะสามสิบหกปี นะฮะเรามีความเชี่ยวชาญในงานก่อสร้างเนี่ย แทบจะทุกแขนงที่มีงานก่อสร้างที่ได้ทำเนี่ย นะจะสังเกตง่ายๆว่าคือหนึ่งงานทางด้านสนามกีฬานะฮะเราก็มีฟุตซอล งานสนามบินสุวรรณภูมิเราก็ได้สร้าง นะฮะ ในระยะหลังเนี่ยนะฮะเราได้เตรียมการในการที่เราจะขยาย กิจการของเราเข้าไปในหน่วยงานของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหรือ Real Estate เนี่ย เราได้เจาะจงรับงานบางงานนะฮะคือบางงาน เช่นยกตัวอย่างนิดหนึ่งงานทางด้าน ของบริษัททางด้าน Real Estate คือเช่นคลีมายาอย่างเงี้ยมันจะเป็นงานคอนโดนะฮะ งาน The Walk นะฮะที่ราชพฤกษ์ เป็นงาน Community Mall นะฮะเพื่อครั้งนี้เนี่ยเราได้ศึกษาดูว่าในการที่ทำ Real Estate เนี่ยการตลาดเขาทำยังไงหลังการขายทำยังไงวิธีการขายทำยังไงนะฮะเราได้ส่งทีมงานเราศึกษาดู จนกระทั่งเราคิดว่าเรามั่นใจละ นะที่เราจะเดินเข้าสู่ การขยายงานไปทางด้าน Real Estate ครั้งนี้เราคิดว่า ต้นทุนในการก่อสร้างเราเนี่ย น่าจะถูกกว่าต้นทุนในการที่ Real Estate อื่นๆต้องจ้างผู้รับเหมาเหมือนกัน แต่นี่เป็น in-house ของเราครับผม คือผมขอเรียนชี้แจงนิดหนึ่ง ถึงแม้เราจะมั่นใจยังไงก็ตามเนี่ย นะในความคิดของกรรมการบริษัทนะในทีมงานเนี่ยเราก็ค่อยๆก้าวเข้ามาตอนนี้เนี่ยเราได้เข้าไปซื้อโครงการ นะแต่ละโครงการเนี่ยที่เราซื้อเนี่ย นะเราจะดูจาก สถานภาพต่างๆความเหมาะสมที่ตั้งโครงการแล้วประวัติของผู้ที่เป็นเจ้าของโครงการ นะฮะเราได้ซื้อโครงการเข้ามาเนี่ยหลายโครงการ นะฮะ
ที่ไหนบ้างคะ มีอะไรบ้างคะคุณชุมพลคะ
ครับตอนนี้เราได้ซื้อนะฮะคือในกลุ่มของ นอส นะฮะในกลุ่มของ นอส เนี่ยอยู่ที่บางแสน จะมีสองอันก็คือ นอส บีช และ นอสแลนด์ นะฮะอันนี้เรามองดูในกลุ่มของ นอส เนี่ยเขามีชื่อเสียง ในในแถบที่เขาทำงานอยู่ นะฮะเขาทำคอนโดให้เช่าทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วอย่างน้อยเราได้ skill จากเขาเนี่ยมาเป็นตัวเสริมอีกทางหนึ่ง ครับเมื่อเมื่อกี้ผมขออนุญาตลืมไปนิดนึงคือผมมีอีกโครงการหนึ่งนะฮะคือโครงการในกลุ่มของม้าทอง นะฮะซึ่งจะอยู่ใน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 ท้องที่ของบ้านบึง นะฮะโครงการในกลุ่มของม้าทองนี้ก็ยังมีสี่โครงการนะฮะมีอเมริกันทาวน์มีสยามอายาลามีเวนิสตะวันออกและสยามมันตรานะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นนักธุรกิจที่เขาทำงานอยู่ในท้องที่บ้านบึงอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็จะอาจจะเป็นแลนด์มาร์คของบ้านบึงได้ นะฮะครับที่มอของเรา นะฮะโครงการที่เราทำเองเนี่ยนะฮะ เอ่อเป็นโครงการชื่อ แลนด์มาร์คมหาชัย โครงการนี้อยู่ใจกลางเมืองมหาชัยเลยอันนี้เราเช่าที่จากรถไฟนะฮะได้สัญญาเรียบร้อยแล้วอยู่กลางเมืองมหาชัยเลยนะฮะเป็น community mall อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้เนี่ยที่ผมต้องรับ The Walk เพราะอะไร เพราะผมต้องการให้ The Walk เนี่ย เป็น example ของเราที่เราจะทำโครงการมหาชัยให้ได้ สมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
ครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะเราทำการบ้านมานานพอสมควร ผมเองนี่ได้ดึงทีมงานที่มีประสบการณ์ นะฮะที่มีประสบการณ์ทางด้าน Real Estate นี่มาโดยเฉพาะมาเสริมทีมอันนี้นะฮะอย่างที่นั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือสุดของผมคือคุณเศรษฐวัฒน์นะฮะแกก็มาดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่าย Real Estate เลย นะฮะ แล้วก็ทีมงาน อีกหลายชีวิตนะฮะที่ที่ดึงมาคือพวกนี้จะมีความเชี่ยวชาญในด้านงานนี้อยู่แล้วครับผม โครงการเดิมนี้ยิ่งยิ่งยิ่งจะเสริมฐานผมไปในอนาคต เพราะผมไม่ได้ทีมงานจาก local ด้วย นะฮะมา merge เป็นทีมเดียวกัน แล้วเราก็สามารถขยายธุรกิจณบริเวณที่นั้นๆได้กว้างขวางขึ้นนะฮะอย่างน้อยมีมีทั้งสอง part เลยนะฮะทั้งทั้ง
ค่ะ
local แล้วก็ทีมงานที่เข้ามาอยู่กับเราครับ
ค่ะ
เหตุผลที่เราขยายตัวไปสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็เพราะว่าถ้าดูถึงสัดส่วนของผลกำไรแล้วเนี่ยนะครับในธุรกิจก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ให้ผลกำไรนะครับดีกว่าธุรกิจก่อสร้างนะครับนะครับอันนี้เป็นโครงการที่เราได้รับสิทธิการเช่าที่ดินจากรถไฟนะครับสามสิบปีอันนี้ก็ผมก็สรุปให้ฟังหลักๆว่า business stream เราเป็นยังไงนะครับก็มี construction กับ real estate นะครับปีนี้นะครับอสังหาริมทรัพย์น่าจะรับรู้รายได้ที่ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านนะครับแล้วก็ก่อสร้างอยู่ที่เก้าร้อยล้านนะครับแล้วก็จนกระทั่งถึงปีที่ห้านะครับสัดส่วนรายได้ก็จะเป็น สามพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับมาจากสามส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือจาก working cap เดิมของเรานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากในเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับซึ่งครั้งแรกเราเพิ่มทุนไปหกร้อยล้านนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มทุนอีกครั้งนะครับอีก หนึ่งพันสองร้อย ล้านหุ้นนะครับที่ราคารู้สึกจะแปดสิบห้าสตางค์นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะมาจากการสนับสนุนทางได้รับการสนับสนุนจากทางสถาบันการเงินครับ
ต้องทำขนานกันคู่กัน หนึ่งคือเข้าซื้อกิจการ อย่างที่สองคือในการ develop โครงการใหม่เพื่อพัฒนาในอนาคตนะฮะข้อได้เปรียบของการเข้าซื้อกิจการเนี่ยที่เป็นกลยุทธ์อย่างอย่างแรกของเราเนี่ยมีอยู่สามปัจจัยด้วยกัน ข้อแรกเนี่ยในเรื่องของ branding นะครับอย่างที่เราทราบกันครับว่า อี เอ็ม ซี กำลังจะขยายธุรกิจเข้าสู่อสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำ branding เนี่ยมันต้องใช้เวลา มันต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ แต่การที่เราเข้าไปซื้อกิจการ โดยการคัดสรรเลือกผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ใน area นั้นๆนะครับ ในบ้านบึงเองก็ตาม ในบางแสนเองก็ตามเนี่ย มันทำให้เราสามารถจะเรียกความเชื่อมั่นจากกลุ่มลูกค้าใน area บริเวณนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ branding เนี่ยสำคัญครับ เพราะว่าสมมุติเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาผู้ประกอบการเนี่ยไปทำในต่างจังหวัดขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาผู้ประกอบประกอบการรายใหญ่เข้าไปเนี่ยราคาที่ดินเพิ่มขึ้นสูงทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะสามารถแข่งขันกับผู้ประกอบการรายใหญ่ได้คือผู้ประกอบการรายเดิมที่ทำโครงการนะครับมีชื่อเสียงมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการทำ branding เนี่ยเราสามารถลดระยะเวลาในการทำแบรนด์ เพราะมันเป็นแบรนด์ที่คนท้องถิ่นรู้จักอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือปัจจัยที่หนึ่ง ปัจจัยที่สองเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก คือเรื่องของเวลา นะครับในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับสมมุติยกตัวอย่างครับ low rise นะครับอาคารโดมิเนียมแปดชั้นไม่เกินแปดชั้นเนี่ยความสูงไม่เกินยี่สิบสามเมตรเองก็ตามเนี่ยปกติจะใช้เวลาพัฒนาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองปี ตั้งแต่ซื้อที่ develop แบบนะครับก่อสร้างนะครับรวมระยะเวลาเนี่ยประมาณยี่สิบสี่เดือน ถ้าทำเป็นอาคารสูงหรือที่เราเรียกกันว่า high rise ปกติแล้วเนี่ยจะใช้เวลาพัฒนาไม่ต่ำกว่าสามสิบสามเดือน การที่เราเข้าซื้อกิจการ และสามารถรับรู้รายได้ได้ได้เลยเนี่ยมันเป็นการล่นระยะเวลาของเราอย่างน้อยถึงสองปีด้วยกัน เพราะการที่จะมารับรู้รายได้ในปีสองพันสิบห้านั่นแปลว่าเราต้อง develop ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสาม เวลาเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เรา take มาเลย ซื้อกิจการที่มีคุณภาพและมียอดรับรู้รายได้บางส่วนอยู่แล้วนะครับและโครงการที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นโครงการที่บางโครงการเนี่ยก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วด้วยซ้ำ นะครับมันทำให้เราย่นระยะเวลาได้มากนะครับในการรับรู้รายได้แบบติดสปีดทันที ประการอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของ เวลานะครับจากปีสองพันสิบห้าเนี่ยเรามีเวลาในการพัฒนาโครงการในอนาคตเพื่อไปสะท้อนรับรู้รายได้ในปีสองพันสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆกลยุทธ์สองอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยสามารถร่นระยะเวลา ให้เราได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ถือเป็นก้าวกระโดดของ อี เอ็ม ซี อีกก้าวหนึ่ง นะครับส่วนปัจจัยสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องราคาครับ ปัจจัยเรื่องราคาก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำหรับลูกค้านะครับสำหรับการซื้อนะครับ ราคาเนี่ยท่านเชื่อไหมครับด้วยความที่เราเนี่ยคัดเลือกผู้ประกอบการตั้งแต่แรก เราได้ต้นทุนการประกอบการเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเป็นต้นทุนเก่า ท่านจะเห็นได้เลยฮะว่าในตลาดอสังหาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่บิ๊กแบรนด์กระโดดลงไปในพื้นที่หัวเมืองต่างๆในตามต่างจังหวัดราคาที่ดินเนี่ยปรับขึ้นทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงมากนะครับณปัจจุบัน การที่เรา เอ่อซื้อกิจการเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราได้ราคาที่ดินที่ต่ำกว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Product ที่เราขายเนี่ยเป็นต้นทุนเก่าอยู่ถ้าเทียบกับ Market Price ณปัจจุบันเนี่ย แต่ละโครงการของเราเนี่ยมีราคาที่ต่ำกว่าราคาปัจจุบันเนี่ยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับผมยกตัวอย่างโครงการหนึ่งนะครับโครงการ North Beach Site Surrounding แถบนั้นเนี่ยขายกันไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่น นะครับเราเนี่ยราคา average ในการขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง จะเห็นได้ว่านัยยะสำคัญในเรื่องของราคาเองก็ตาม เวลาเองก็ตาม เรื่องของแบรนด์เองก็ตามเนี่ยพอมาประกอบกันสามส่วนแล้วเนี่ยมันทำให้เราสามารถพัฒนาแบบก้าวกระโดดได้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมสังเกตดูโครงการแต่ละโครงการที่ทำเนี่ยนะฮะ ไม่พูดถึงบริษัทอื่นนะที่เราประสบมาส่วนมากช้า late แล้วก็ defect เยอะ นะบริการหลังการขายก็มีปัญหาเยอะ ผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์พวกนี้มาเนี่ยเพื่อจะมาสร้างแบรนด์ของ อี เอ็ม ซี ในด้านนี้นะเจาะจงและมีการอบรม training เรื่องนี้โดยเฉพาะ นะการบริการหลังการขายเนี่ยผมถือว่าสำคัญที่สุด นะผมอาจจะไม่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 ทันบริษัทใหญ่ อะไรเขามากนัก แต่จุดขายอันนี้ลูกค้านี่แหละจะเป็นคนช่วย อี เอ็ม ซี เอง นะอันนี้ผมตั้งมั่นเลยนะประสบการณ์ก่อสร้างผมสี่สิบกว่าปี นะผมเชื่อมั่นว่าในวิธีการทำ นะฮะวิธีการ ทำยังไงให้เมื่อหลังจากการขายแล้วลูกบ้านมีความพึงพอใจ นะผมเห็นในเอกสารโซเชียลมีเดียเนี่ย บริษัทต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้โลกมันไว นะฮะถ้าเราทำงานเนี่ยไม่มีคุณภาพมันไม่เกิดนะฮะทันทีในเคสไหนเคสหนึ่งนะฮะปัจจัยของมนุษย์มีอย่างเดียวนะฮะ น้ำไหลไฟสว่าง นะฮะไหลนี่ก็หมายว่าลงเรนลงอะไรนะฮะไม่รั่วอะไรอย่างนี้ นะฮะแล้วผมพยายามใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ในการก่อสร้างนะฮะจะสังเกตเห็นเดี๋ยวนี้โครงการต่างๆเนี่ย ต้นทุนถูกหรืออะไรเนี่ยจริงๆแล้วคือแรงงานต่างชาติทั้งนั้น แต่ผมเนี่ยจะพยายามหลีกเลี่ยง ใช้เทคโนโลยีผมอาจจะเป็นผนังสำเร็จรูปโดยการผลิตของเราเองซึ่งเราเชี่ยวชาญ นะฮะ
อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่เราเราเรา
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
จะได้เปรียบกับรายใหญ่หรือคู่แข่งขันเรา
ถูกต้องถูกต้องครับครับเนี่ยอย่างอย่างอย่างเอาถ้าเมื่อกี้ถ้าท่านผู้สื่อข่าวฟังอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะผมเองเนี่ย ถึงแม้จะมั่นใจยังไงผมเลือกโครงการที่ซื้อเนี่ยเหมือนเล็บนิ้วห้านิ้วเนี่ย ผมเลือกซื้อแต่ละอย่างถ้าเมื่อกี้ถ้าท่านผู้สื่อข่าวดูว่ามีทั้งคอนโดบ้านอะไรต่างๆผมก็มาสกรีนอีกครั้งหนึ่งว่าอันไหนที่มันเหมาะสมที่สุดแต่ในที่สุดเนี่ยผมมองดูแล้วเนี่ยณขณะนี้ณ situation ขณะนี้งานไอ้ไอ้ไอ้ shopping mall เนี่ย นะฮะรู้สึกเป็นที่นิยม ผมถึงตัดสินใจ ทำมหาชัยนี่ขึ้นมา มหาชัยนี่ที่อันนี้นะไม่มีแล้วฮะในเมืองนี่กลางเมืองเลยกลางมหาชัยเลย นะฮะซึ่งคนมหาชัยตื่นเต้นมากจะเป็น shopping mall แห่งแรก แล้วก็เป็นตึกตึกแถวค้าขาย นะฮะสี่ชั้นในที่ของรถไฟนะฮะ คือ ตัวผมเนี่ยในฐานะประธานเนี่ยผมเน้นเน้นในเรื่อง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 ภาพลักษณ์ของ อี เอ็ม ซี มากที่สุด นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดจริงๆสามสิบปีนี่ก็พอละสำหรับทำงานก่อสร้างแต่เราดูงานก่อสร้างเนี่ยดูแล้วมันคู่แข่งเยอะ นะฮะคู่แข่งเยอะกำไรกำไรน้อยเรามีความรับผิดชอบกับผู้ถือหุ้นด้วย เราก็อยากจะทำอะไรที่ผู้ถือหุ้นสามารถรับรู้รายได้ได้ แล้วเราเชื่อว่าณขณะนี้อย่างที่ผมทำเนี่ยอย่างคีรีมายาเนี่ย ก็เป็นงาน residential อยู่แล้ว นะฮะผมดูจากยอดขายเขากับยอดที่จ้างเราอะไรเงี้ยตัวเลขมันมันดูแล้วว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราทำเองไม่ดีกว่า อ๋อแน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนอย่างที่เมื่อกี้ที่คุณนิกเรียนนะฮะอย่างน้อยนะฮะ ต้นทุนด้านที่ดินเนี่ย สมมุติเราเป็นแบรนด์เนมไปเป็นมหาชนไปปุ๊บไปซื้อที่ปุ๊บขึ้นราคาทันทีแต่เราซื้อกิจการเนี่ยจาก local ที่เขาทำอยู่เพราะฉะนั้นต้นทุนเขายังเป็นต้นทุนเดิมอยู่
แต่มันก็จะไม่มี branding ของเราเนาะ
ถูกฮะแต่ว่าไอ้ branding เนี่ยนะมันสรรหาได้ ต่อเมื่อโครงการที่เราทำเนี่ยสำเร็จเพราะทุกอย่างนี่ by อี เอ็ม ซี หมด แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อเขาตลอดนะฮะต่อไปนี้เราก็จะสร้างของเราเองซึ่งจริงๆมันมีโครงการที่เรายังดีลอยู่เราไม่สามารถบอกได้
อันนี้เราซื้อโครงการใช่ไหมคะเราไม่ได้เข้าไปซื้อบริษัทเขา
ใช่ครับ อ่ามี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 หลายรูปแบบนะซื้อซื้อบริษัทก็มี
ที่มีอยู่นะ
ครับครับครับซื้อบริษัท
อันไหนที่เราซื้อค่ะ
อ่า
ที่ที่ที่บ้านบึง
บ้านบึงครับบ้านบึง